ของแท้ได้ครับบัดดีเพิ่นแถมมาได้ครับเนี่ย <laughs> ดีทั้งร้านเพิ่นแถมมาเอาจวดลงไปเลย
โอ้
มันบ่ขมปานใดพี่ใส่ดีพกไป
สันในบ่
แม่นเดี๋ยวสิมาลาบสู่พี่น้องกินมื้อนี้ลาบสันใน ตีตับซะก่อนครับ ตีตับ
คือตีตับ
นี่ละแบ่งเนื้อเนี่ยแบ่งเนื้อให้เป็นเส้นเราจะเอามาซอยนะเขาเอิ้นตีตับ
ซอยใหญ่บ่
บ่มื้อนี้สิซอยน้อยๆเอาแบบลาบ
ยับหมออีก
ลาบบรรยากาศยามเช้าๆเด้ครับเนี่ย แม่น้องลูกกี้ไปเอาเนื้อเขียงเนื้อเจเปิ้ลให้แต่เช้าๆครับมื้อนี้บ่าวเชนบ่ได้ไปเพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียนก็เลยแวะเอานี่ครับเนื้องามอีหลีโอ้ยเครื่องหม้อเหลือซุ่ม30กีบมีดบ่เข้านี่ซอยตอนซี่ไง
เป็นตะกึดๆดีเนาะ
คือหยังนี่ใส่ได้หม้อไว้บัดนี่นี่ตัวนี้ซอยใส่ลาบมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนสิพาก้อยร้อยเลือดนะครับบรรยากาศยามเช้าๆเบิ่งครับเนื้อซอยไว้แล้วนะครับโอ้ยพุ่นเครื่องหม้อมาปรุงกันเลยครับพี่น้องบ่าวเชนสิใส่ข้าวคั่วไปก่อนนี่ครับ คือเฮ็ดอยู่ประจำก็กะเอาข้าวคั่วมันเบิดพอดี <laughs> บรรยากาศยามเช้าเลยครับ จัดสิจวดๆ จักหน่อยมื้อนี้ พริกป่น
ปลาไว้
พริกป่น พริกป่น ต้องหลับตาเด้ครับ ลมแฮง ผงนัวนะครับ ชูรส มื้อนี้บ่แม่นสูตรน้ำปลาร้าเด้ครับ บ่ได้ใส่น้ำปลาร้ามื้อนี้ ใส่น้ำปลาลงไป นี่ กะเอานะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ประจำ แช่น้ำเพี้ย ใส่เกลือไว้จักหน่อยล่ะครับ คนให้เข้ากัน สูตรลาบบ่าวเชนนี่ก็คือ ซิมให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เลือดสุดท้าย นี่ครับ เบิ่งพี้ โอ้ย หอมห่วยๆ แล้วครับ หอมข้าวคั่ว เอ้ย เอา มาครับบัด ใส่ดี ของแท้เด้ครับบัด ดีเพิ่นแถมมาเด้ครับเนี่ย <laughs> ดีทั้งร้านเพิ่นแถมมา เอา จวดลงไปเลย
โอ้
มันบ่ขมปานใด พี่ ใส่ดีพกไป ดีพกนี่ หายใส่ถุงไว้ ว่าบ่ขมปานใดนี่ก็จวดอยู่ แต่ว่าใส่อันนี้ของแท้ เอ้ย
โอ้
เอา ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ผักลงไป คนให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ สุดท้ายครับ ท้ายสุด เบิ่งครับ
น้ำแดง
น้ำแดง น้ำแดง ของแท้แน่นอน เบิ่งจวดเลยบัด โอ้ย แบบรอยเลือด คนนะครับ เอา ซิมจักหน่อยสิว่าดูถูกฝีมือเจ้าของ มา เทเลยบัด คักแล้ว ขมอำลำ พาด คือสิกินเบิด เอ้ย ยามเช้าๆ ครับ บรรยากาศ
เว้าผิด คือสิกินเหลือ
<laughs> เอ้ย มา มา พี่น้องมา พี่ลูกโดด สะระแหน่ สไตล์บ่าวเชนคือเก่าครับ สูตรบ่าวเชนใส่สุดท้าย เอามาโปะหน้า บ่ต้องใส่พร้อมลาบ เดี๋ยวมันสิแหละ บ่ทันคักปานใด เอ้า
พอละ
มาครับ มา แซ่บๆ นำกัน